สวัสดีครับผมบ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนครับคลิปนี้พามาติดไฟโซล่าเซลล์สำหรับติดในบ้านเลยหลายคนกำลังมองหาไฟโซล่าเซลล์ที่แบบติดในบ้านที่แบบคุณภาพหน่อยผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับเป็นไฟ Highbay นะครับไฟทรง Highbay แล้วเปิดได้3สีนะครับที่ผมใช้ก็คือจากร้าน XML Solar นะครับตัวนี้สว่างได้ถึงเช้าขนาด300 วัตต์ครับเนี่ยครับเปิดได้3สี นะฮะแล้วก็มีสายไฟ แยกออกมาให้นะครับแยกออกมาให้ตัวนี้ไฟโซล่าเซลล์นะครับ เปิดปิดอัตโนมัตินะครับประหยัดค่าไฟนะครับไม่ต้องเดินสายไฟแล้วก็ใช้งานได้ทั้ง12ชั่วโมงเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันครับ แกะออกมานะครับ สายไฟ ไฟโซล่าเซลล์ทรง Highbay เป็นไฟที่ให้สายไฟแยกมาเยอะที่สุดนะครับยาวที่สุดถึง9เมตรเลยนะครับอันนี้แยกออกมานะครับแล้วก็ตัวโคมไฟนะครับจะมากับแพ็คมาแบบนี้นะครับ ชุดน็อตที่เราเห็นกันทั่วไปนะฮะ ตัวรีโมทครับเหล็กสำหรับยึดคล้องนะครับสำหรับติดในเพดานยึดห้อยออกมา บอดี้โคมไฟครับผมเป็นแบบนี้ นะครับ กระจกจะใสแล้วก็ที่ผมใช้งานมาประมาณเกือบ2ปีตัวนี้แมลงเข้ายากมากนะครับกระจกใสแบบนี้ทำให้การกระจายแสงได้แจ่มขึ้นนะครับถ้ากระจกขุ่นๆเหมือนไฟตุ้มแสงก็จะนวลๆแต่ขุ่นๆแต่ตัวเนี้ยจะใสมากนะครับแสงก็จะกระจ่างได้ดีนะฮะ คู่มือครับ ขายึดโคมไฟมีมาให้ด้วยกรณีนะครับเราต้องการติดเหมือนสปอตไลท์นะครับเขาติดได้ทั้งในบ้านและนอกบ้านเพราะว่ากันน้ำในระดับหนึ่งเลยนะครับตัวนี้ติดในบ้านก็ได้นอกบ้านก็ได้แต่งร้านคาเฟ่นะครับสวยๆนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ให้มาถึง15 วัตต์นะครับ อันนี้แผงก็มีสายมาให้เบื้องต้นอีกทีนะครับอันนี้สเปคตรงนี้ อันดับแรกก่อนที่เราจะติดตั้งนะครับตัวนี้จะติดให้เล้าไก่ของลูกค้านะครับความสว่างเนี่ย300 วัตต์เนี่ยติดสูงได้ 3-4 เมตรเลยถ้านับจากพื้นดินขึ้นไปบนเพดานติดในบ้านก็ได้นอกบ้านก็ได้และกันน้ำในระดับหนึ่งนะครับตัวนี้ความสว่างค่อนข้างดีเลยเป็นโรงจอดรถก็ติดสามารถจอดรถได้2คันครอบคลุมนะครับสว่างได้ถึงเช้านะครับความสว่างก็จะค่อยๆลดลงนะครับเดี๋ยวเรามาชาร์จแบตกันก่อนนะครับวิธีชาร์จแบตง่ายๆครับเรามาถึงแล้วเราก็เสียบ ไฟนะครับเข้ากับตัวแผงโซลาร์เซลล์เลยแล้วเอาไปตากแดดนะครับก่อนที่เราจะติดตั้ง นะครับประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้แล้วแต่ถ้าเราจะติดตอนเย็นถ้าเราได้รับของช่วงกลางวันเราก็ชาร์จ ได้เลยนะครับชาร์จได้เลยนะครับไฟก็จะกระพริบสีแดงแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาแผงไปตากแดดครับเดี๋ยวเราจะยึดตัวแขวนก่อนนะครับยึดข้างบนที่ตัวใต้หลังคานะครับสกรูยึดนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปยึดก่อนยึดแบบนี้ก็ได้นะครับหรือยึดข้างแบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราถนัดอันนี้เพราะว่าตัวแขวนน่ะเราแขวนตรงนี้อยู่แล้ว หัวแขวนจะหมุนได้เราก็จะหมุนเข้าไป นะครับ จากนั้นเราไปยึดแผงและเดินสายมาต่อแค่นั้นเองครับผม ประกอบขาแผงนะครับชุดน็อตจะเป็นสีดำนะครับเขาก็จะมีชุดน็อตมาให้ เราสอด ตัวน็อตตัวผู้เข้าไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นขาแผงฝั่งสอดเข้าไปเนาะ แหวนกันคลายนะคะ แล้วก็ เกลียวหมุนมือ คือเกลียวมันจะต่อด้วยกันได้อยู่แล้วเป็นเขี้ยวแบบนี้ นะครับก็มันจะมีสัญลักษณ์บอกอยู่แล้วเนี่ยลูกศรนะครับให้ตรงกันมันก็จะเสียบเข้าหากันได้นะครับ ต่อไว้เลยนะครับเพราะว่าระยะไกลอยู่นะครับสายที่เขาติดมาให้ประมาณแค่2เมตรแต่ตัวสายที่ให้มาต่อยาวถึง9เมตรรวมแล้วประมาณ10เมตรเลย เอาคลายน็อตตัวเมทัลชีทเดิมออกนะครับ คลายออก เราก็จะใส่ตัวแผงอะตรงนี้แผงแทนตัวเดิมไปนะครับแล้วก็ ขันกลับเข้าไปคืนเท่านั้นเองครับผม เราจะได้แบบนี้นะครับเราสอดเข้าไปนะครับแล้วก็ปรับองศาแผงนะครับให้เอียง นะครับ 15-20 องศาหันหาทิศใต้ได้ยิ่งดีนะครับ จากนั้นเดินสายไปหาหลอดครับ ก็ทำการเดินสายไฟมาที่ชุดโคมไฟนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการเก็บสายเล็กน้อยแล้วแต่นะครับแล้วแต่หน้างานครับนี้ ใส่แล้วมาครับ อีกสองจากนั้นเราก็ทำการเสียบสายนะครับตัวที่เราเดินมาเข้ากับโคมไฟนะครับเหมือนเดิมเสียบตรงสลักมันอันนี้ไม่ยากนะเสียบปิดสลักมันก็จะเสียบไม่เข้าแล้วก็จะมีแสงกระพริบชาร์จตรงนี้ ตรงโคมไฟนะครับเรียบร้อยเท่านั้นเองครับกลางคืนก็เดี๋ยวเขาสว่างเองนะฮะเราเปิดปิดผ่านรีโมทได้นะครับ ทีนี้พี่จะเปิดกลางวันให้ดู ทีนี้กรณีถ้าเราติดในห้องเก็บของที่แบบเข้าไปหาของที่มันมืดนะครับเราสามารถเปิดกลางวันได้เลยกด on นะครับไฟก็จะสว่างแบบนี้เลยนะครับโดยที่ไม่ตัดเข้าชาร์จแล้วในระหว่างที่มันสว่างมันก็ชาร์จไปด้วยนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเปิดได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะเพราะว่าลูปการใช้ก็คือมันเก็บใช้เฉพาะกลางคืนแต่ถ้าฉุกเฉินกลางวันต้องการเปิดในห้องมืดๆทำได้เลยนะครับแล้วก็แสงก็เปลี่ยนได้เลยนะครับ นะทีนี้เราเวลาเรากดปิด ไฟก็จะชาร์จอยู่นะครับตัวนี้ก็คือครบเลยเปิดได้3สีกลางวันก็เปิดได้สายแผงยาว 9-10 เมตรเลยติดในบ้านก็ได้นอกบ้านก็ได้ครับเดี๋ยวมาดูแสงสว่างกลางคืนกันครับแสงกลางคืนครับผมเปิดได้3แสงนะครับอันนี้เปิดได้3แสงนะครับสุดคุ้มเลยนะครับสุดคุ้มเลยเปิดกลางวันก็ได้นะครับเปิดกลางวันก็ได้ติดในบ้านติดนอกบ้านได้หมดเลยติดได้ทุกจุดเลยแต่แผงเนี่ยขอให้ไปเอาไปจุดที่ได้รับแดดดีทั้งวันนะครับใครที่กำลังมองหาไฟโซล่าเซลล์ติดโรงรถคาเฟ่ ร้านอาหาร เพราะว่ามันแต่งร้านได้เปิดได้ 3 แสงนะครับราคาพันกว่าบาทพี่ใครสนใจผมแปะลิงก์สินค้าไว้ใต้คอมเมนต์แล้วกันโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ